สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปที่ว่าสาวน้ำฮ้ายข้อยไปแล้ว ลงคลิปในช่องสาวน้ำ ผ่านมามื้อหนึ่งแล้วก็ยังบ่เซาได้พี่น้องเอ้ย น่าอันตราย แปลว่างอนก็งอนเหิงนะ งอนย้อนหยัง ย้อนว่าตอนลาวห่อข้าวต้ม ข้อยบ่ขึ้นถ่ายเอา ข้อยละคาว่าเวียกกับอ้ายข้อย แล้วยังบ่หย่าอยู่ เดี๋ยวข้อยสิมาง้อเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ข้อยมาแต่เวียกนี่ เจ้ายังงอนข้อยบ่ <laughs> เดี๋ยวสิง้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ปากเลยเด้นี่แต่เช้านี่พ่อ ยาวนะ เบิ่ง ว่ายหน้าขึ้นมา จะฮ้ายข้อยเรื่องอะไร มาเล่าความรู้สึกเนี่ย เจ้าฮ้ายข้อยเรื่องอีสัง หึ ฮ้ายเรื่องอีสัง อย่าฮ้ายข้อยเลย อย่าให้ลูกข้อยติดนิสัยเจ้าเลยปวง จักหน่อยมันสิหายนำเจ้านะ ข้อยสิเล่าสู่ฟังเด้อ เจ้าจะอยากได้อะไร ฮะ ก็จะซื้อให้หมดเลย สติ๊ก สตึก ก็จะซื้อครีมไข่มุกให้เจ้านำ ขวด เอ้ย ไม่ใช่ขวดนี่ กล่องหนึ่ง เอาไหม สติ๊กให้เจ้าพร้อมสองแท่ง เพื่อให้ปากเจ้าแรง แล้วก็ซื้อครีมหมากโมให้เจ้านำนะ ปวง ครีมหมากโม แล้วก็ให้เจ้าหน้าขาว เจ้าเห็นบ่ อันลุงบอสย่องเจ้าหน้าขาวแท้ได้ฮะ อู้ อาน้ำคือหน้าขาวแท้ นี่เด้เจ้า ผลของเจ้าคำเครียด เครียดย้อนหยัง เครียดย้อนฮ้ายข้อยนะ เฮ็ดให้เจ้าหน้าดำ เข้าใจแล้ว เฮ็ดให้เจ้าหน้าดำ หน้าดำคล้ำเครียด เขาเอิ้นว่า เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิพาเจ้าลงไปจ่ายค่าไฟเด้อ ค่าไฟว่าเดือนเท่าใดเดือนนี้ แปลว่าสิให้พี่น้องรู้จักว่าค่าไฟ เจ้าอย่าดื้อเลยปวง เจ้าอย่าดื้อเลย เจ้าฮ้ายข้อยทำไม ฮะ ข้อยจะบอกเจ้านะปวง ฮ้ายกันมันบ่มีหยังดีขึ้นดอกปวงเอ้ย หน่อยหนึ่งก็ฮ้าย หน่อยหนึ่งก็ฮ้ายนะ คนเฮามันต้องหันหน้าเข้าคุยกัน บ่แม่นสิฮ้ายอย่างเดียวเด้ ฮ้ายแล้วบ่ปาก ฮ้ายแล้วบ่ปาก เจ้าฮ้ายข้อยนี่ ข้อยบ่ได้คิดกลัวได้ ข้อยอีโตนเจ้าได้ว่า เออ คันข้อยสิเฮ็ดแบบบ่สนใจบ่ คิดไปคิดมา เออ จั่น คันเฮ็ดบ่สนใจแฮ่งสิเสียใจแล้ว คิดว่า แบบว่าข้อยก็อีโตนเจ้านะ เบิ่ง ฮ้ายหมู่แล้วหน้าลำคำเครียดนะตัวเองนะ แต่เก่ายังว่าหัว หัวไหม หัว หัวเร็ว หัว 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 หัวหัวหัว เจ้าคือเรื่องอะไรฮะ เจ้าคือเรื่องอะไร แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนิสัยสาวน้ำนี่ก็คือคันได้ให้ข่อยน้อยหนึ่งก็เป็นต้องบ่ปากน้ำเป็นมือหนึ่งโลด แต่ก่อนข่อยสิเล่าประวัติสู่ฟังก็คือ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แล้วข่อยไปเล่นเกมบัดนี้ค่ะเล่นเกมแล้วบอกข่อยเปิดพัดลมให้แน่ข่อยละบ่เปิดบัดนี้แล้วขึ้นไปให้ข่อยละบ่กินข้าวกินน้ำแล้วมันให้พร้อม ให้ว่าหมู่บ่เปิดพัดลมให้เท่านั้นได้เหตุผลนะ นี่บ่ หืม เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปลุกลุก เดี๋ยวข่อยสิชวนสาวน้ำไปจ่ายค่าไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เพิ่นมาเก็บค่าไฟฟ้าแล้วข่อยบ่มีเงินแล้วข่อยก็เข้ามาในเมืองแล้วข่อยก็ไปหากดเอาเงินมา จ่ายค่าไฟฟ้าบ่ฮู้ว่าสิเท่าใดเดี๋ยวสิไปกันเลยพี่น้องโอเค เดี๋ยวผมจะชวนสาวน้ำไปจ่ายค่าฟืนค่าไฟนะครับผมว่าจะกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเงินไทยให้เบิ่งไปไป อย่าหายค่อยเลยป่วงพอแล้วไม่ต้องหายค่อยขอโทษ ค่อยขอโทษเข้าใจไหม อ่ะ ถือกล้องหน่อย เออขึ้นขึ้นขึ้นค่อยบ่หัวก่อนเจ้าแล้วล่ะ มาเร็ว
ข้อยบ่อยากไปนำเจ้า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ข้อยซังเจ้า
สั่งค่อยเรื่องอะไร
ข้อยบ่เห็นหน้าเจ้าแล้วข้อยสบายใจอยู่
เออค่อยไปกินดีสบายใจวะ ไม่เว้าทำลายจิตใจค่อยจังเลย ค่อยไปยังไงนี้ฮะ โอเค โอเคพี่น้องตอนนี้ค่อยก็จะลงไปจ่ายค่าไฟฟ้าเนาะ มาแต่เวียก สาวน้ำปากน้ำบัดมือเลยมัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะ เมื่อวานนี่เนาะให้แต่เมื่อวานนี่พุ่นละแต่เช้าวานนี่มื้อนี้กำลังเริ่มปากน้ำนี่กำลังเริ่มเห็นรอยยิ้มบ่ฮู้ว่าเป็นหยังหรือว่า ยอมรับความจริงแล้วบ่ ปาโดราบ่ ใช่ลูกเราอยู่พี่ โอ้อยู่พี่เบิด โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ใส่บาตรไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่บาตรเดือน10แต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูป ให้เบิ่ง นี่จะเป็นแบะ โอ้ เป็ดได้ นี่จะเป็นเฮือน นี่จะเป็นเฮือนอ้ายพี่น้องเฮือนอ้ายเพิ่นเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วแต่ว่ายังบ่แล้วคักแล้ว คนจนแบบนี้บ่นาง เรือล่มกลาง อ่านคลิปเอาเมื่อกี้ นี่จะเป็นการละเล่นตามประเพณี อ่านคลิปเอาแน่รอ โอ้แต่รถหลายแท้ใช่ไหมเพิ่นเว้าสุดนะ นี่เด้พี่น้องทางนี้แหละเดี๋ยวกับไฟขั้นเพิ่นสิอยู่ก็ได้ เพราะว่าการไฟฟ้าแห่งประเทศลาวนี่เด้ ขออนุญาตล้างเฮือนเด้อ ครับ ใช่แม่ตัวนักกี้ ฮะ เอิ้นละมาได้ไหม อาจจะจ่ายค่าไฟ จะจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยหนึ่งนะครับผมตอนนี้คือกำลังคนเก็บบิลไฟฟ้ากำลังจะมานะ ไม่รู้ว่าจะเสียเท่าไหร่ เมื่อเช้านี้ไปเก็บเงินนำผมแล้วแต่ว่าผมไม่มีให้เพราะว่ามัน ผมไม่มีเลยจะกีบ ไม่รู้จักพัน มาเสียค่าไฟ สิ เอามาเสียค่าไฟ ทำไมเจ้าไม่ปากอะไรเลย ถ้าเจ้าพากันชุมนุมกันเพียงนั้นนะ ถ่ายทักยาดิ ถ่ายทักยาดิ
เมียบอกยามาลิ มาลินะมา
บุกท้องเลยมึงมาเลย จังหน่อยจะลงมาทักยา
มันอุ้มคนน้อยนะนี่
โอ้ลูกเราบ่ ลุกกี่ลุกไปจ่ายค่าไฟฟ้านี่ มาดูบินมาดูบิน
ครับ อย่าลิ้นของพ่อใหญ่
การก็บ่เป็นบาทนี่
ลาสิชู
มันไหมเฮ้ย มาดูมาดู เสียเท่าไหร่เสียเท่าไหร่ ผมออกมาใหม่แล้ววะนี่
ชื่อเลขไหม
เสียยังจะมีรูปหลายรูป
เด็กอีสานเด็กลาวเด็กไทย
เลขเวียด
เออลองซื้อแมงกะเบือมั้ง ก็เห็นแมงกะเบือจับข่อยหึงบ่หึงบ่เนี่ย
แม่กระเบื้อออกแล้วได้คืน
สะบ่
เด็กเพิ่งสิดอก
เพิ่งเองชื่อ
พึ่งเลยออก
เด็กลาวนะ
ดูว่า
บ่เลขเวียดมาแรงนะ
แต่ยังก็มีลายอันใบแท้นี่
หลายคน
บ่นะโลโก้นี่
อย่า
หรือว่าผู้สนับสนุนบ่
ของแม่ละ ของแม่ละของแม่ละลูก
โอเค เอา
ถูจาก่อนถูก่อน
จ่ายไหม
เออ
เอามาดิ
โอเค
เออ
18,000
เดี๋ยวมาดูหน่อย ซองใบนี่บ่
เออ
18,000นะ
อ่ะ
นี่พี่น้องซองใบ 18,000 ประมาณ70 บาทอ้าวประมาณ70 บาทนี่แหละเป็นยังคือ ถึกหน่อยแท้ก็คือมิเตอร์ตายเพิ่นกำลังมาเปลี่ยน เนาะ มิเตอร์ตายเนาะป้าเนาะ
อืม ล่าล่าล่าเฮ็ดหยังนะ
ไม่มีเงินเลย
คือใบใหญ่แท้
เขากำลังกดมามันมากครับบ่มีเงินอยู่เว้นนี่นะ
เอาเงินนี่ไปซื้อกระเล่นไปซื้อขนมกินไปครับไป
นี่พี่น้องเราทอนมา ไปหาที่พันใหม่
ไม่ได้มีเงินมา
ซื้อกระเล่มเออซื้อกระเล่ม ซื้อกระเล่ม
โอ้ตัว
ไปซื้อเอาเนาะอยู่เนาะ
เงินไม่ง่ายตัวแห่งหลายกี่
มันเพิ่นนั่นล่ะ
คนไม่เยอะ
เท่าไหร่วะ ต้องทอนเอาเท่าไหร่จำ
ตัว18กับ32แล้วก็ได้เช้าเนาะ
นี่ดิ
เออว่าปลายมันนี่นะ
<laughs>
บ่ได้ไล่ดอกตัวนั้น
แล้วหน่อยจิโลบเอาเงิน
บ่โลภ
ค่าไฟได้ดิพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลยมันไปช่วงเพิ่นให้เจ้าของเก็บได้เนาะ
อืม ไม่ใช่เงินใบชิปนะ
อย่าคง
ใบเช้าดิ
บ่มีอ่ะ
เออ
อย่า เฮ็ด
2,000 ได้
อุ้ย
อ่ะ
ขอนะไหม นี่ได้นะ
เอาอีกทูเอาไอ้ใช่อีก2,000เอออ่ะ
จ้า
ซื้อขนมปั่นอ้ายกินพวกเด้อ
มาเอ้ไว้
นี่พี่น้องเอ้ยให้หลานน้อย ไปมัน
ไป
เพราะว่าหลานน้อยซื้อขนม นี่ ใช้ไฟผ้ากับเพิ่นพิมพ์ออกมาโลดบัดนี้แบบบ่จำเป็นต้องเขียน
โอ้ย
เพิ่นพิมพ์ออกมาโลดนี่
เป็นยังไง
ไปซื้อ
ไม่เพียงขาคอมึง
แท็กมาเนี่ย
<laughs> โอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวจังหน่อยสิเมื่อเฮือน โอเคพี่น้องตอนนี้ข่อยกับง้อสาวน้ำก็ใกล้จะได้แล้วล่ะ เฮ้ยเจ้าอย่าให้ข่อยละบ่
อืม
เรื่องอะไรถึงอย่าให้อ่ะสารภาพมาว่าเจ้าให้หยังก่อยกัน ฮู้ไปพร้อมท่านผู้ชมเลย เล่ามา เล่าได้ไหม
หาจะบ่ถ่ายวิดีโอข่อยติ
เท่านั้นแหละ ให้สองมือนะ ให้เท่านั้นแหละ ติด
ของหมู่เอิ้น10เทื่อแล้วก็บ่มา บอกว่ามาถ่ายมาถ่ายก็บ่มา
เท่านั้นแหละ
เฉยอยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษต่อไปค่อยจะถ่ายเอาเจ้าโอเคปะฮะมาเร็วมาเร็ว
อืม
เออมาดีดี
อืม
ดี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 
อืม
โอเค สัญญาว่ามื้อหน้าค่อยสิถ่าย โอเคไหม อย่าหายค่อยเลยเจ้าหายเงยเงยขนาดกันเอ้าจบคลิปให้ก่อนนะดิ
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะไปเสียค่าไฟฟ้า ข้อยก็ <laughs> ปากแหละหากหัวยังบ่ทันได้คักปานใดยังเครียดแหน่น้อยหนึ่งยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Oli Channel ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง ข่อยนำ ชื่อน้องน้ำสาวลาวใน YouTube พี่น้องโอเคสบายดี